สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับโดยเฉพาะนักเรียนม.5 นะที่กำลังจะเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยในปี 2561 ในปีหน้า นะวันนี้จะมาแนะนำว่านะครับเราจะมีวิธีการเตรียมตัวในการสอบวิชาฟิสิกส์นั้นอย่างไร ในการสอบ Entrance นะครับปีหน้านั้นนะครับเขาก็เรียกว่า Entrance 4.0 4.0 นั้นอย่าไปถามนะครับว่ามาจากไหนนะนายกอาจจะยกเมฆมาก็ได้ 4.0 เพราะก็ไม่เคยเจอเหมือนกันว่าเอ้ยตรงไหนเรียก 1.0 ตรงไหนเรียก 2.0 อยู่ดีๆ 4.0 มาเลยนะครับแต่เป็นว่า Entrance 4.0 นั้นดีตรงที่ว่าเราจะเริ่มสอบนะครับเราจะสอบที่เดือนมีนาคมปี 2561 นักเรียนมีเวลานะครับในการเตรียมตัวสอบทั้งสิ้น 1 ปีด้วยกันนับจากนี้โอ้โหอีก 1 ปีเลยใช่แล้วครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนไปสอบหลายๆที่นะเพื่อช่วยผู้ปกครองว่าเรามาสอบครั้งเดียวนะครับแล้วรัฐบาลก็จัดการระบบ clearing เขามาให้สำหรับเนื้อหาที่ใช้ในการสอบนั้นก็คิดว่าเหมือนเดิมครับไม่ต้องกังวล เหมือนเดิมนะครับทีนี้เราจะเตรียมตัวสอบอย่างไรเรามาดูกัน ในการเตรียมตัวสอบไม่ว่าจะเป็นวิชาฟิสิกส์หรือวิชาไหนก็ตามนั้นนะครับก็คิดว่านักเรียนจะต้องสรุปเนื้อหาทั้งหมดเลย โดยเนื้อหาตรงนี้นะครับตั้งแต่ม.4 ม.5 ม.6 นะครับนักเรียนที่ เรียนไปแล้วมีอะไรต้องรู้ให้หมด ในส่วนของวิชาฟิสิกส์นั้นออกทุกบทที่เรียน ทีนี้ประเด็นสำคัญอยู่นี้นะครับประเด็นสำคัญคือนักเรียนจะต้อง เน้นนะครับส่วนเนื้อหาที่ออกข้อสอบบ่อย เนื้อหาที่ออกข้อสอบบ่อยในแต่ละเรื่องมีไม่กี่อย่างหรอกครับ ถ้าเราทราบว่าเรื่องไหนออกบ่อยเราก็จะได้ไปเน้นเรื่องนั้นหลังจากนั้นเรามาฝึกทำข้อสอบนะครับ ซึ่งข้อสอบหลักๆที่นักเรียนจะต้องสอบก็คือ9วิชาสามัญแพท2แล้วก็สอบตรงแต่นักเรียนในภาคใต้ก็เป็นสอบตรงมอ.ภาคเหนือก็สอบตรงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะภาคอีสานมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะภาคตะวันออกมหาวิทยาลัยบูรพา นะครับทีนี้พอเราสรุปปุ๊บจับประเด็นปุ๊บเราฝึกทำข้อสอบกูคิดว่านะครับจะเพียงพอให้นักเรียนสามารถไปทำข้อสอบฟิสิกส์ได้ สำหรับคอร์สเอนทรานซ์นะครับของฟิสิกส์โกเอกนั้นนะโกเอกจะสอนสรุปเนื้อหาให้นะครับนักเรียนไม่ต้องกลัวว่านักเรียนจะลืมนะครับโกเอกจะสรุปทบทวนสรุปเนื้อหาให้ทั้งหมดเลยทบทวน บวกสรุปเนื้อหาให้ทั้งหมด แล้วก็เน้นด้วยนะครับแล้วก็เน้นที่ออกข้อสอบบ่อยเป็นหัวใจสำคัญเลย นะครับหลังจากนั้นก็จะมาฝึกนะครับฝึกทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัย สำหรับรายละเอียดของคอร์สเรียนนั้นนะครับนักเรียนสามารถเข้าเรียนได้8เดือน8เดือนนี้อัปเดตแล้วนะครับจาก6เดือนเราเพิ่มไปเป็น8เดือนเฉพาะนักเรียนที่สมัครเดือนมีนาเนี่ยนะครับ วิดีโอการสอนทั้งหมด134ชั่วโมงครบทุกเรื่อง ฝึกทำข้อสอบเก่านะครับ 1,100 ข้อ และมีแบบฝึกหัดอีก 500 ข้อ 1,600 ข้อนะครับ ตกบทละ 70-100 ข้อ ต่อ 1 บทนะครับ โดยข้อสอบนะครับ อัปเดตนะครับถึงข้อสอบปี 58สำหรับข้อสอบปีที่ใหม่กว่านี้นะครับโกเอกจะอัปเดตให้ในข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัย นักเรียนสามารถเรียนได้ในห้องเรียนฟรี ซึ่งในระยะเวลา 8 เดือนเนี่ยนะครับโกเอกเขียนเป็น time scale ไว้ให้นะครับ ตรงนี้มีนานะครับปี 2560 เวลา 8 เดือนจะตกเดือนตุลานะครับปี 2560 ระยะเวลา 8 เดือนเนี่ยนักเรียนก็จัดการทบทวนเนื้อหาทั้งหมดเลย โดยสามารถลงเรียนที่คอร์ส N นะครับ ปี 59 นี้ได้ ระยะเวลาที่เหลือนะครับจนกระทั่งถึงเวลาที่สอบก็คือเดือนมีนาคมปี 61 นั้นนะครับมีเวลาเหลืออีกประมาณ 4 เดือน เราจะไปฝึกทำข้อสอบเก่ากัน คือปริ้นข้อสอบเก่ามาเลยนะครับมีในห้องเรียนฟรีปริ้นมาแล้วก็มาฝึกทำฝึกทำฝึกทำนะครับอะไรที่มีปัญหาสงสัยก็มาถามกันคอร์ส Entrance ปี 59 นั้นนะครับจากปกตินะครับถ้าโรงเรียนแยกเล่มนะครับมีทั้งหมด 3 เล่ม 6,190 บาทนะครับจะลดเหลือ 5,500 บาท แต่เดี๋ยวก่อน ถ้านักเรียนโรงเรียนภายในเดือนมีนาคมนี้นะครับ นักเรียนสามารถใช้โค้ดส่วนลด PH5000 เพื่อรับส่วนลดอีก 800 บาทด้วยกัน ไปคำนวณเองนะครับว่า 5,500 ลบ 800 เหลือเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้านักเรียนไปรีวิวนะครับที่ Facebook ฟิสิกส์โกเอกก็จะมีโค้ดส่วนลด 20% ให้ ก็ไปรีวิวมาเดี๋ยวจะ inbox ไปนะครับ เป็นโค้ดส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับนักเรียนที่ตั้งใจจะเรียน Entrance กับโกเอกนะมีถามกันมาเยอะนะครับเดี๋ยวก็มาอธิบายให้ฟังว่าการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยนั้นเป็นยังไงหลังนั้นพอ 8 เดือนเราทบทวนเนื้อหาในคอร์ส Entrance แล้วนะครับเรามาฝึกทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันนะครับในห้องเรียนฟรีอันนี้นี่ฝึกทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับและสำหรับนักเรียนที่อยู่ม.4 นะครับสำหรับนักเรียนที่อยู่ม.5 สามารถเข้าไปเรียนทดลองเรียนฟรีได้ในคอร์สเรียนฟรีนะครับเน้นๆเรียนแบบเต็มเต็มเต็มบทไปเลยนะครับที่ www.physicsgoek.com ในห้องเรียนฟรีนะครับนักเรียนสามารถติดตามโกเอกได้ที่ YouTube Channel ฟิสิกส์โกเอก Facebook ฟิสิกส์โกเอก และ www.physicsgoek.com หวังยิ่งว่านักเรียนจะสนุกนะครับและเข้าใจนะครับกับวิชาฟิสิกส์มากขึ้น วันนี้สวัสดีครับ